สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดดวงเฮงเฮงนะคะ
เปิดดวงเฮงเฮง
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์หรรษากันอีกแล้วมาลันลากับพวกเราสองคนนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์วิโรจน์ชำแหละดวงค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ อาจารย์วันนี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะวันนี้
มีก็ จะพูดยังไงถูกแต่ขอเคลียร์กันนิดนึงว่า
ค่ะ
สำหรับคนที่โทรมาเนี่ยถามว่าจะได้อะไรบ้าง
อืม
จะดูดวงแล้วได้ดูดวงอะไรบ้างไม่ได้ดูบ้านเลขที่อย่างเดียว
ค่ะ
ก็ดูดวง พื้นดวงทั่วไป แล้วก็ดูศักยภาพคือดวงคุณเนี่ยเกิดมาเนี่ยดวงคุณเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำอะไรดีเกิดมาเนี่ยทำอะไรถึงจะโชคร้าย อะไรเนี่ยพวกนี้ได้ชื่อคุณเนี่ยดูดวงชื่อคุณเนี่ยดวงชื่อคุณเนี่ยเป็นอย่างไร
โอ้โห
แล้วก็ต้องดูว่าบ้านเลขที่คุณเป็นยังไงเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยดูได้เกือบครอบจักรวาล
ค่ะ คือสามารถดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมอาจารย์
ไม่ถึง ไม่เราอย่าบอกว่าเราตัวเองเนี่ยดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่คุณตอบคุณถามเรามาเราตอบให้คุณชัดเจน
โอ้โห
ตอบให้คุณลึกอ่ะไม่ใช่ชัดเจนอย่างเดียวลึกเลย
ใช่แล้วค่ะนะคะโดยเฉพาะไพ่ที่อยู่ข้างหน้าอาจารย์ต้องบอกนิดนึงสำหรับคนที่ยังเพิ่งจะเคยดูรายการของเราครั้งแรกศาสตร์ที่อาจารย์ใช้ดูดวงเนี่ยไพ่อยู่ข้างหน้าคือเขาเรียกว่าอะไรคะอาจารย์
นะครับ ดังนั้น เป็นไพ่ทาโร่แต่ว่าเป็นลายไทยที่เป็นลายไทยชุดแรกของเมืองไทย
ชุดแรกของเมืองไทยด้วย
ที่สวยมากๆและจะเปิดตัว พฤศจิกายนนี้นะฮะเปิดตัวพฤศจิกายนนี้ก็
ค่ะ
จะเห็นผมตาม
อืม
หนังสือพิมพ์ทั่วไปนะฮะเพราะว่าจะมีการเปิดตัวเพราะว่าอาจจะมีไพ่ทองคำร่วมด้วย
ค่ะ อืม
จากบริษัทใหญ่นะฮะมาเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับแล้วก็เพราะไพ่ไทยชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการทำแอปพลิเคชันโหลดฟรีตามโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังอุบไว้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
แอปพลิเคชันนี้จะเริ่มเดือนมกราปีหน้า
อ๋อนะคะเขาเรียกว่าไพ่จตุมหาราช
มหาราช ครับผม
ทำไมต้องเรียกว่าจตุมหาราชด้วยคะอาจารย์
ตอนแรกเนี่ยอยากใช้ชื่อจอจาน
ค่ะ
ใช้จุลจอมใช้อะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอย่างนั้นเสร็จปั๊บก็เอ๊ะจำได้ว่าสวรรค์เนี่ยมันมี7ชั้น
ค่ะ ค่ะ
7ชั้น9ชั้น ผมก็เลยไปดูสวรรค์ชั้นแรกคืออะไรเพราะสวรรค์ชั้นแรกนี่ก็คือจตุมหาราช
อืม ค่ะ
ซึ่งมีท้าวเวสสุวรรณอยู่
อืม
ซึ่งท้าวเวสสุวรรณนี่อยู่ทางทิศตะวันออก
ค่ะ
แล้วก็มีท้าวทั้ง4คนท้าววิรุณปักท้าววิรุณหก ท้าวเวสสุวรรณ นี่ท้าวทั้ง4เนี่ยอยู่ ปกครองเนี่ย เหนือใต้ตะวันออกตะวันตก ปกครอง ดินแดนของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชคือชั้นแรกคราวนี้ไอ้ชั้นแรกเนี่ย
ค่ะ
เป็นชั้นเดียวกับชั้นที่เขาอยู่ระนาบเดียวกับโลกมนุษย์ คือเราโลกมนุษย์เราเดินเนี่ยมันเป็นมิติซ้อนกับจตุมหาราช
ค่ะ
นะฮะ ก็ พอซ้อนกันปั๊บเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกเสร็จปั๊บพวกท่านเนี่ย บางทีเราใช้ไพ่ท่านเนี่ย เราสวดมนต์ถึงท่าน
อื
ท่านอาจจะมาช่วยเราให้มันแม่นขึ้นด้วย
ม ค่ะนะคะและสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าอาจารย์วิโรจน์ของเราเนี่ยแม่นขนาดไหนนะคะก็สามารถส่ง SMS กันมาได้นะคะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณเรื่องที่คุณอยากจะรู้นะคะส่งมาที่ 4649000 นะคะครั้งละ3บาทแต่ว่าพิมพ์ TC ก่อนด้วยนะคะจะได้มาหาพวกเราได้ถูกต้องด้วยหรือว่าใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากจะส่ง SMS ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข 026893673 นะคะก็มีหมายเลขนี้อีกหมายเลขหนึ่งที่สามารถโทรเข้ามาได้นะคะรู้สึกว่าอาจารย์วิโรจน์จะป่วยไหมอาจารย์วันนี้
ครับผม ไม่ป่วยครับแต่
นั่นดูแบบ
<laughs> ไม่ป่วยแต่ว่าช่วงนี้นอนน้อยหน่อยหนึ่งเพราะงานเยอะ
ค่ะ อ๋อ
มีนิดนึงครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นรายการของผมเนี่ยอยากจะให้ดูบ้านเรื่องบ้านเลขที่มากกว่า
อืม
ถ้าบ้านเลขที่คุณเปลี่ยนไปได้แล้วดีเราก็ดีใจด้วยนะครับสมมติว่าตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าบ้านเลขที่เนี่ยมีคนส่ง
ค่ะ
SMS มาเนี่ยเยอะมากแล้วเราไม่ได้ตรวจให้เขาครบเลยคราวที่แล้วก็ เป็น
<laughs>
30-40 คน ตอนช่วงต้นรายการน่ะคุณจะส่งมาเลย
รีบๆส่งกันมารีบๆโทรกันเข้ามา
ใช่เพราะว่าไม่ใช่ว่าเดี๋ยวตอนท้ายชั่วโมงคุณมาตอบมาขอตอนท้ายชั่วโมงเรา
นะคะ ตอนท้ายนี่รายการของเราเล่นกันน่าดูเลยนะอาจารย์
ไม่ตอบให้ ใช่
นะคะ
นะครับ
เอามาช่วงเบรกแรกของเรานะคะอาจารย์วิโรจน์นี่ก็มีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะอาจารย์อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เมื่อพุธที่แล้วพูดถึงพระพรหมสี่แยกพระพรหมนะฮะตอนนี้พระพรหมเนี่ยเราต้องขอบอกว่าอีกนิดนึง
ค่ะ
กลายเป็น Four Faced Buddha ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะองค์นี้เนี่ยกระจายไปอยู่กับทั่วโลก
อืมค่ะ
นะฮะก็อย่างน้อยสุด พระพรหมองค์นี้ก็มี ที่มี บูชาก็ในอินเดียแน่นอน
ค่ะ
นะครับในทิเบตภูฏาน พม่า
อืม
นะครับแล้วก็ลาว
ค่ะ
นะครับกัมพูชา มาเลเซียก็มี สิงคโปร์มีแน่นอน แล้วก็ไปถึงอินโดนีเซีย
ค่ะ
นะครับฟิลิปปินส์นี่ผมไม่ทราบฮ่องกงไต้หวันและก็ญี่ปุ่น
อือหือ
มีอยู่แล้วพระองค์พระพรหมตอนนี้ข้ามมาอยู่ยุโรป
ค่ะ
ไปอยู่อังกฤษกับอเมริกามีแน่นอนอเมริกาเนี่ยคุณเห็นแน่ๆคือคนที่ไปลาสเวกัสเนี่ยจะเห็น
อืม
นะฮะเห็นที่องค์พระพรหมเนี่ยใหญ่ ใหญ่แต่ย่อมกว่าองค์ที่พระพรหมที่สี่แยกพระพรหม
ค่ะ
นะฮะ อาทิตย์นี้พูดถึงสี่แยกเรายังอยู่ในสี่แยกเจ็ดเทพเจ้าอยู่
ค่ะ
องค์ที่สำคัญอีกองค์หนึ่ง ที่มาแรงเหมือนกัน ก็คือองค์พระศรีพิฆเนศ นะฮะเพราะจริงๆแล้วพระองค์พระศรีคเนศเนี่ยจริงๆ คนไทยเนี่ยน่าจะรู้จักมาเป็น 3-4 พันปีมาก่อน
ค่ะ
พระองค์พระศรีคเนศเนี่ย มีคนขุดค้นพบเนี่ย ตามลพบุรีนครศรีธรรมราช
โอ้โฮ
ตามภาคใต้
ค่ะ
เยอะมากภาคใต้เนี่ยเจอองค์ศรีคเนศเนี่ยเป็นรูปแกะจากหินเนี่ย
อืม
เยอะมากเลยฮะ
ค่ะ
จะเห็นว่าอยู่ตรงภาคใต้นี่เยอะจริงๆนะฮะแล้วก็มาที่ลพบุรี ดังนั้นองค์ศรีคเนศที่อยู่ที่ World Trade Center เนี่ย
ค่ะ
มาอยู่ตรงใกล้ๆกับพระองค์พระตรีมูรติเนี่ยองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว
อืม
ปางนี้สวยมากปางนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะอาจารย์
มีเพื่อนคนหนึ่ง เขาไปเปิดหมอดูในเซ็นทรัลเวิลด์ ปรากฏว่าเขาไปเลิกเขาเป็นหมอดูนี่
ค่ะ
ต้องได้ฤกษ์ดีฤกษ์งามยามดีๆจริงๆแต่พอดีเขาทำผิดกับครูบาอาจารย์ทำผิดมหาศาลมาก
อืม
ปรากฏว่าก็ไปขอพรตามฤกษ์
ค่ะ
ก็ขึ้นไปนั่ง ว่าไปเปิดไฟ ตามโต๊ะหมอดู พอเปิดไฟปั๊บไม่ถึง10 นาทีไฟดับ อาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าฤกษ์ไม่ดีแล้วล่ะฉันกลับก่อน ปรากฏว่าหมอดูที่ตรงนั้นที่ไปตั้ง
ค่ะ
ไม่ถึง10 วัน 15 วันโดนปิด ทางเวิลด์เทรดขอระงับ
ค่ะ
พระองค์ท่านพระองค์พระศรีคเนศเจ้าเนี่ย เป็นองค์ที่อภิบาลคนดี และขจัดภัยร้าย
ค่ะ
ขจัดภัยทั้งปวงถ้าเกิดใครบูชาดีๆเนี่ย บูชาให้ถูกต้อง จะ แล้วศรัทธาท่านได้สูง
ค่ะ
ท่านจะ ให้พรแห่งความสำเร็จเนี่ยครบครันเลยนะฮะ
อืมค่ะพระพิฆเนศที่นี่ส่วนใหญ่ไปขอพรในเรื่องของอะไรคะอาจารย์
ส่วนใหญ่จะขอส่วนใหญ่เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ค่ะ
ที่ขอพรในเมืองไทยทั้งหมดเอาว่าพระพิฆเนศเนี่ย ในเมืองมีอิทธิพลต่อเมืองไทยสูงไหมสูงมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกดารานักแสดงจะเห็นว่า
อืม
ถ้าเกิดเวลาเขาจะเปิดละครทีไร
ค่ะ
จะมีองค์พระศรีคเนศเนี่ยบูชาอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรง
อาบวงสรวงกันด้วย ค่ะ
สำนักงานนั้นเลยนะฮะก็จะมีองค์พระศรีคเนศเนี่ยอยู่องค์หนึ่ง
ค่ะ
เพื่อพวกเขาบูชาเพราะว่าองค์พระศรีคเนศเนี่ยจะเก่งทางด้านศิลปกรรมด้วย ดังนั้นเรื่องศิลปกรรมทั้งหมดในเมืองไทยจะมีตราขององค์พระศรีคเนศเช่นกรมศิลปากร
ค่ะ
กระทรวงวัฒนไม่ใช่กระทรวงวัฒนธรรม ศิลปากรเพาะช่างและ พวก10 หมู่จะองค์เอาองค์พระศรีองค์ศรีคเนศเนี่ยเป็นองค์ประธานเลย
ค่ะ อา
นะฮะแล้วก็เป็นตราประจำด้วยนะครับดังนั้น
ค่ะ
ถามว่าองค์พระศรีคเนศเนี่ยผูกพันกับคนไทยเนี่ยเยอะไหมเยอะมาก
อืม
จน แบบแกะกันไม่ออกเลยนะฮะ
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือองค์พระศรีคเนศเนี่ยเป็นที่บูชาไม่ได้ที่ ในแถบเอเชียอย่างเดียว ในที่ยุโรปกับอเมริกาก็ด้วย
อืม
จนได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสากล
ค่ะ ค่ะ
เทพเจ้าแห่งทั่วโลกเทพเจ้าแห่งสากล
ค่ะ และองค์ที่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่คือความพิเศษขององค์ท่านคืออะไรคะอาจารย์
คือองค์นี้พูดตรงๆว่าเป็นองค์ปางที่ มีครบทุกประการที่จริงแล้วมีปางที่เป็นองค์ที่ครบจริงๆนะฮะมีทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ถือ เหมือนกับ มีถือสามง่าม
ค่ะ
แต่ที่จริงไม่ใช่สามง่ามสักทีเดียวแล้วก็มีควานช้างที่ถือที่ขอควานช้าง
อาค่ะ
แล้วมีเชือกบ่วงบาศนะฮะแล้วก็มีอะไรทุกอย่าง
อา
ครบเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกจะอยู่บนเมฆด้วย
อืม
ปางนี้เป็นปางที่
ค่ะ
ต้องเรียกว่าพราหมณ์ทำให้อย่างดีเลยย้ายมา คุณรู้ไหมว่าทำไมต้องมีเจ็ดเทพเจ้าอยู่ตรงนั้นทั้งสี่แยก
ค่ะ
ราชประสงค์
ค่ะเขาบอกว่าเป็นแยกที่อาถรรพ์เยอะจริงหรือเปล่าอาจารย์พอมีเทพองค์นี้ตั้งอยู่ก็ต้องมีองค์นี้คอยมารับหน้ารับศึกอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้คือความที่เอ็มรู้พูดมา
เป็นก็อันนั้นส่วนหนึ่งแต่ตัวเซ็นทรัลเวิลด์เองเนี่ยเขา
ค่ะ
เห็นใครเขาบอกนะเห็นใครเขาว่ากันแต่เราอย่ามาพาดพิงถึง
ค่ะ อืม อืม
ว่าเป็นที่ของวังงู
ค่ะ
เป็นที่ของวังงู
อา
นะฮะก็เลยตั้งองค์พระศรีคเนศเนี่ยตรงข้ามกับ
พระพรหม
พระพรหมท่านและแถมยัง ไม่น่าไปเหมือนกับไว้วางไว้กับพระพรหมท่านและยังแถมมีพีระมิด ซ้อนลงไปอีก
อืม
ถ้าเกิด ตรงสี่แยกพระพรหมเนี่ยใครผ่านไปตรงโค้งตรงข้ามกับองค์พระพรหมท่านจะมีพีระมิดด้วยนะ แต่นี้เอาไปปรากฏว่าเซ็นทรัลเวิลด์เก่าเนี่ยทำก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
เพราะฮวงจุ้ยภายในเนี่ยเขาเสีย ทำให้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ทำใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่หมดเลย
อืม ค่ะ
นะฮะ
แล้วการไหว้พระพิฆเนศที่นี่ต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะอาจารย์
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ตรง
อ๋ออยู่บริเวณด้าน
บริเวณนั้นด้านหน้าเลยแล้วสักพักเขาก็จะนำเอาของมาให้
หน้าเลย ค่ะ
ว่า จะถวายอะไรบ้างแต่แล้วแต่คนที่จะ
อา
เขาเรียกว่า
ค่ะ
เคยบนบานศาลกล่าวว่าท่านจะนำอะไรมาถวายท่าน
อืม
นั่นแหละถึงจะนำมาของ มาที่นั่นแต่องค์ศรีคเนศนี้
ค่ะ
เท่าที่มองแล้วเนี่ยเวลาไปทีไรก็มีแต่ เครื่องบวงสรวงใหญ่ๆทั้งนั้น นะที่มีคนเอาไปถวาย
ค่ะ
เช่นจัดพุ่มดอกไม้อะไรใหญ่ๆเนี่ยไปถวายท่านเยอะ นะฮะแต่ที่เห็นอีกที่หนึ่งเนี่ยที่จะชัดหน่อยก็ข้างๆคือพระองค์พระตรีมูรติ
ค่ะ
จะเป็นดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยยาวๆเนี่ยจนล้นข
อ๋อ
อบเลยก็มีหมายว่า ก็เลยมั่นใจว่า
ค่ะ
สององค์นี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นะฮะอย่างน้อยสุดมีคนที่ไปบูชาถวายท่านก็มีป้าย ป้ายสลักนะเป็นหินเลยอะป้ายสลักหินวิธีการบูชา
ค่ะ
องค์นี้ต้องเริ่มถวายโดยใครหมายความพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการขอจากพระองค์ศรี
อืม
พระคเนศจริงๆ
ค่ะก็คือว่าถ้าสมมติว่าได้ไปกราบบูชาที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องพิธีการเพราะว่าเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่างไว้บริการท่านอยู่แล้วนะคะ
แล้วฮะครับผม
ก็จะมีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่แล้วแต่ว่าท่านจะสะดวกแบบไหนใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกพวงมาลัยดาวเรืองนะคะแล้วก็พวกขนมนมเนยที่ไม่ใช่มีคงมีไข่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับอ่าฮะ แต่องค์พระศรีคเนศอันนี้ถ้าเกิด
ค่ะ
เมืองไทยนี่จริงๆขนมแบบที่ท่านชอบเนี่ยหายาก
ค่ะ
เขาอาจจะเป็นพวกเขาเรียกไม่ใช่ขนมเหนียวเป็นขนมใส่ไส้ มาถวายท่านก็ได้ที่เป็นลูกกลมๆ
อา อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะแต่ยังไม่มี <coughs> ยังไม่มีผมไปไหว้ท่านเนี่ยยังไม่เคยเห็น ขนมนมเนยเนี่ยมาถวายท่านเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดถวายก็ลองถวายขนมดูนะฮะ
อา อา
โดยขนมที่เป็นลูกกลมๆแล้วมีมะพร้าวแล้วข้างในเนี่ยสอดไส้มะพร้าวข้างใน
อ๋อ
พระองค์ท่านอาจจะชอบมากนะครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์วิโรจน์นะคะก็สามารถส่ง SMS มาพูดคุยกันได้นะคะพิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณนะคะส่งมาที่ 4649000 นะคะแล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะก็โทรกันมาที่ 026893673 นะคะใครที่อยากจะดูดวงเกี่ยวกับบ้านเลขที่ของตัวเองเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถ
ครับ ครับผม
นะคะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็มาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาชี้นำให้นะคะ
แต่จะบอกว่าองค์เรื่ององค์พระศรีคเนศอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะพวกดาราหรืออะไรเนี่ยต้องใช้เวลานี้ตอนที่ผมมาเนี่ย เวลาที่ผมมาเนี่ยผมต้องสวดมนต์ว่าองค์พระศรีคเนศก่อน
ค่ะ อืม
นะว่าขอพรว่าวันนี้ขอให้ทำอะไรให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็มาไหว้พระพรหมตรงข้างหน้าตึก
ค่ะ
ว่าขอให้มาจัดรายการนี้ ให้ไปได้ด้วยดีด้วยนะฮะดังนั้น
ค่ะ
พูดตรงๆว่าถ้าเกิดใครมีองค์ศรีคเนศเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยจะดีมากเพราะว่า จะให้ทำความสำเร็จในด้านธุรกิจด้วยไม่ใช่เรื่องดาราอย่างเดียวนะฮะหรือเรื่องงานศิลป์อย่างเดียวแต่เรื่องธุรกิจทั่วไปท่านก็
อืม ค่ะ
ให้ด้วยนะครับแต่ว่าให้หันหน้าไปตะวันออก
ค่ะ
นะครับผมหรือออกหรือหันหน้าไปทางหน้าบ้านได้ยิ่งดีแล้วก็สวดมนต์ให้เป็นประจำ
ค่ะ
และสวดมนต์ให้ได้ด้วยนะครับโอมศรีคเนสยนามหานะครับ
อืม
ถ้าเกิดวันละ100จบได้ยิ่งดีนะครับผม
ค่ะนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าก็กลับมาเจออาจารย์วิโรจน์ชำแหละดวงกันต่อนะคะช่วงนี้พักเบรกกันแป๊บหนึ่งค่ะ